สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนพรถไถนะคะมื้อนี้ก็มาอันใส่รอมพี่น้องใส่รอมดักกบคือเก่าพี่น้องได้ผักกระแยงไปกินพร้อมวันนี้ก็มาไม้เดิมนะคะ ไม้เด็ดไม้เดิม ไปทางอื่นก็บ่ค่อยได้พี่น้องคันบ่ไปวางที่เราเคยไปนะคะนี่ มาบ่อนเก่าแล้วพี่น้องไม้เด็ดไม้เดิมนี่แหละที่เราเคยถ่ายวิดีโอลงนะคะถ้าจะไปทางอื่นกับมันบ่ได้เนาะพี่น้องก็ต้องถ้าบ่อนเราบ่เคยไปเราบ่คุ้นชินกับถิ่นฐานมันก็ ไม่รู้จะไปเอาทางไหนนะนี่ ไม้เด็ดไม้เดิมไม่มีงานนะคะ พี่น้องก็เลยพากันใส่รอมดักกบ หลายๆคนก็เป็นห่วงนะพี่น้อง เป็นห่วงโอ้โหใส่ขนาดนี้เอาเงินไปไว้ไหน โอ้ไม่รู้เขาพูดประชดเราหรือว่ายังอะไรยังไงนะพี่น้อง นี่ ใส่ไปก็ไม่เห็นเอาเข้ามาขายอะไร ไม่เห็นมาเลาะขายเพิ่นวะเราก็เป้าหมายของพวกเราก็คือว่าเหลือกินค่อยขายนะคะ พี่น้องบางคนเหลือกินค่อยขายนะคะ เป้าหมายของเราคือ อยู่อย่างพอเพียงพี่น้องเฮาเฮาหากินกะใครก็เฮาไปซื้อร้านค้านะพี่น้องซื้ออาหารถุงถุงละยี่สิบหมดครอบครัว ครอบครัวเรามีหกคนนะพี่น้องมีหกคนก็คือมันไม่อิ่มนะคะ พี่น้องซื้ออาหารถุงคาบหนึ่งสามถุงสี่ถุงก็คาบละสี่สิบห้าสิบหกสิบก็ไม่อิ่มพี่น้องกินได้แต่คาบเช้าก็หมดแล้วเนาะเท่ากับเป้าหมายของเราคือหากินอ่านกเจ้าหากินเหลือกินค่อยขายนะพี่น้องเฮามาเฮาก็ได้เป็นผักกระแยงเป็นนกเป็นอะไรไปนะเป้าหมายคือไม่ได้ขายอย่างเดียวพี่น้องเหลือกินค่อยขายนะคะเป้าหมายบางคนก็ว่าโอ้โหไปไม่ได้อยู่ไม่ได้เศร้ายังไปบ่ได้อยู่บ่ได้เศร้าย่ามมื้อแรกไปการเขียใส่เบ็ดนกใส่อะไรยังไงหาไปอะไรแบบนั้นแบบนี้พี่น้องบางคนพูดก็คือครอบครัวเราหากินอย่างพอเพียงพี่น้องส่วนมากเราจะไม่ค่อยซื้อนะคะ พี่น้องบางคนว่าจะประหยัดไปทำไมนี่แหละพี่น้องอย่างที่เห็น
สาง
ฮะ
มีด้วยแท้
บางคนก็ว่าประหยัดไปทำไมเงินไถนงไถนาเอาไปไว้ไหนเป็นหยังคือขยันแบบนี้นี่ครับนี่ค้ำข้อบ่หลังคนค่ะพี่น้องโอ้โหบางคนก็พูดไปนะคะ พี่น้องขยันแบบนี้นี่ค้ำข้อบ่บ่แม่นสิได้ยับยับหน้าใส่รถบ่อ้าว เฮาก็บ่แม่นแบบนั้นเนาะพี่น้องเนาะให้มองในแง่ว่า เออ เขาขยันทำมาหากินแบบหั้นแบบนี้เด้พี่น้อง ดูคนให้ดูให้ยาวๆนะพี่น้องอย่าไปเบิ่งได้เบิ่งเอ้ยเขาออกรถมามื้อนี้เอ้ยสิไปรอดบ่น้อจังซั่นจังซี่บ่แม่นสิได้ยามหน้าใส่รถบ่มันบ่แม่นพี่น้องนี่เบิ่งเอาหน้าคนสู้ชีวิตพี่น้อง อันบัดเขานอนซุ่มเขานอนอันเว้นอยู่หั้นนะคือบ่ไปเว้าพื้นเขาแน่พี่น้อง บัดคนนั้นขยันทำมาหากินคือเว้าพื้นเขาดีแท้คนเฮานี่ก็เปียกเนาะพี่น้องเนาะโอ้โหแล้วก็มันคนขยันซะด้วยนะ ถ้าไม่ทำก็ไม่มีกิน นี่แหละพี่น้อง ฮะ เออสิบห้าหลัง ถ้าไม่ทำก็ไม่มีกินนะพี่น้อง พูดไปอะไรก็ไปผิดหูใครก็ขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าเราสร้างรายได้จากทางนี้เราได้รับการสนับสนับสนุนจากทางนี้นะพี่น้อง บางคนก็โอ๊ยจังมันเว้าหยังไปบ้าเบิงมัน เราก็ทำคอนทงคอนเทนต์ไปเรื่อยแล้วพี่น้องเอ๋ยอาจจะมีชีวิตจริงผสมบ้างก็เป็นบางวันนะคะ แล้วแต่คอนเทนต์เรานะคะ พี่น้องแล้วคิดออกแล้วแต่สิเว้าไปเด้อพี่น้องเนาะเพราะว่าเราก็เป้าหมายเราก็หาเงินใช้หนี้ละพี่น้อง <laughs>